สวัสดีค่ะ ดิฉันระยองอภัยรุณค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชนทำขนมและแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรตำบลเมืองจังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน กลุ่มของเรามีผลผลิตต่างๆ มากมาย ซึ่งวัตถุดิบได้จากสินค้าทางเกษตรของเกษตรกรในชุมชน โดยมีวัตถุดิบหลักคืองา มีความพิเศษแตกต่างจากงาที่อื่น เป็นงาเม็ดเล็ก มีกลิ่นหอม ปลอดสารพิษ ปลูก เก็บเกี่ยวฤดูเดียว ฤดูหนาววิสาหกิจของเราได้รับการสนับสนุนโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในขบวนการตากงา แทนการตากในที่โล่งแจ้ง ซึ่งช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น และช่วยให้งามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากงาแล้วกลุ่มของเรายังมีผลิตภัณฑ์สินค้าอื่น ๆ ด้วย เช่นงิ้วอบกรอบ ข้าวแตนธัญพืช กล้วยตาก ซึ่งวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ที่ใช้โรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ในขบวนการตากงา เพิ่มกำลังผลิตและประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟฟ้า ค่าแก๊สได้มากเลยค่ะทำดีเพื่อแม่ใช้พลังงานอย่างพอเพียงนะคะ